อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ผมก็เดินทางมาถึงหมายที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ก็บรรยากาศครับผม นี่ครับหมายประจำหมายคุ้นเคยครับ วันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งเข้ามาตกแล้วนะครับผมแต่เช้าแล้วไปดูซิว่าเขาได้ปลาไหมนะครับผม ก็วันนี้ผมมาสายนิดนึงนะครับ ก็ติดธุระอยู่ นะครับ ถึงไงครับได้ไหมครับ
ยังเลย
ถือไหมครับผม
ยังเลย
ไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับ
ยัง
มาลงนานยังครับ
แต่เจ็ดโมง
ตั้งแต่เจ็ดโมงเลยโอ้
เพิ่นได้หาโลกับขาดตัวนึง
เลย มือเนี่ย
โมแมนตอนนี้จะว่าสี่โลอ่ะ
โอ้
ขาดตัวนึงผมขายอยู่เนี่ยตัวนึงตัวบงเนี่ยเลย
นี่
ไฟเขียวอยู่บ้านผมนะ นี่ลองเอากล้วยหอมมาตกลงนะคือ
มันมันเข่าไฟเขียวต่อ
แหมมันกินไฟเขียวป่าอยู่เนี่ย
อืม
แหมมันกินไฟเขียว
เวลาลองไปเคลื่อนย้ายลงไป
บ่ผมไม่ไปหรอก
เป็นยัง
น้ำมันอะไร
เฮ้ยน้ำไหลบ่บ่บ่เข่าเล่นบ่ อ่าโอเคนะครับผมก็วันนี้ผมจะลงเบ็ดนะครับนี่เอาเบ็ดมาสามหลังนะครับ ดูสิว่ามันจะโดนไหมนะครับน้องเขาว่ายังไม่ได้ทุกตัวเลยนะครับ ครับคิดว่าน่าจะไม่รู้ครับ
โอ้ยโกก็เห็นกันโอ้ปากพอแล้ว
นี่
เออ
ปลากัด
นี่น่ะ
ปลากัดหลายๆเลย
เฮ้ยที่ไอ้ตัวเบนมันบ่เปิดอ่ะ
นี่
เนี่ย
บริอัดคลิปโดนแล้ว ไม่มีคลิปจะลง
เอฟซีมันรอเบิ่งแล้วสิ เอฟ ซี อ่ะ
เอฟซีมันหายไปเลยหรือ ว่าหมักไว้เท่าไหร่นะจากมือนะ
แม่นแม่นแล้วก็ไอ้สีเขียวๆอ่ะแต่มันบ่รู้เป็นไฟเขียวบ่บ่รู้เรื่องไฟเขียว เขียวนี่แหละ เตรียมตัวทิ้มทุ่นได้
มันต้องย้ำอย่าไปท้อ
เออ
ผมย้ำอยู่มันก็ไม่กัดอยู่แล้วเนี่ยมันโดดหนีแล้วน่ะ
เอาไปที่ดีกว่าพวกมึงก็ คันคันนี้มันตกได้ทัน มันตีได้ใกล้ว่า ไป ไปไม่เลยเออ ได้ปะเอาอ้ยู่เนี่ย
โอ มาที่ได้ปลาแม่โอ้ไม่ได้มันไม่ได้ยากขนาดนี้ท่านนะ
ตายแล้วครับหนึ่งแต้มเนี่ย
ใช่ กล้องเจ้ามันบ่บันทึกมันปิดแล้ว
บันทึกแล้ว
นี่ครับ
แค่ปิดปิดหน้าจอไว้เฉยๆ เบิ่งตัวเห็นบ่
นี่ฮะ
เย็ดหนึ่ง
ปลาเริ่มแรก
แต้มแรกของวันครับ <laughs> ของจริง เอาละ
ประมงงาธรรมชาติครับ ธรรมชาติ เอาละเราปล่อยไปแล้วได้ตัวนึงอ่ะตอนเรากลับบ้านละ
ว่าไง
บรรลุผมแต่ไปทางละ นั่นแหละกลับบ้านนี้มันนึกว่ามันสิกลัวไม่ได้มาอีก เราเลยปล่อยมา เราเราก็อยากมาอีกแต่เสียดายที่นะ อือ
โอ้ตีได้ไกลนะว่าบอก
นั่นแหละ อือ
คือว่าอยู่มันจริงๆกูว่ามันปลากัดเบ็ดกู เดี๋ยวได้ มีไม้อื่นบอกควรนอกจากไม้นี้ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็
นะครับวันนี้ปลาสองตัวแล้ว
เราดูครับมี มาเพิ่มอีกสามหลังของผมมีเพิ่มอีกสามหลังเป็นหกหลังนะครับผม มาดูว่า จะโดนสักหลังไหมครับผมโอเคครับผมติดตามครับนี่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ตัวแรกตัวแรกตัวแรก เอ้ย มามา โอ้ยพี่น้องมาเลย บัวบัวบัว นี่ นี่ครับแต้มสอง เกาะเอ้ย เกาะคางมาเลยครับ เขาพูดด้วยเนี่ย เขาพูด ปากสีกเลยวะ เออ อยู่กับเพื่อนนึง พูดอะที่เบิ้งแล้วที่เป็นโดนรอยเงี้ยหลังอยู่คือเก่าเนี่ย ยังอยู่คือเก่าอ่ะ
ใกล้ๆกับว่าเราไกลๆเด้อ
อ๋อ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เพิ่งลงเมื่อกี้ เอาดีสิโอ
เย็ด ฮะ
อยู่บ่ม
เฮ้ยเขาดีเกิน
เอ้ย เพิ่งถิ่มลงเลยคันเนี่ยที่เราว่าติดปลาตัวแรกอ่ะ
โอ้ ย ใช่เปล่า
ใช่เนี่ยฝาแล่นแล้วเนี่ย
ไอ้ยะ
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ยอ่ะของจริง
เนี่ย ขอโพดเดี๋ยวขอโพด
เฮ้ยมีไส้ด้วยว่ะ
อือ
โอ
อ้ีใส่เอฟไปเลย
เย้นะผม
นี่ครับโอ้ย
มานั่งได้พักโอเคครับผมโอมา
ขอโพดครับ ใส่เอฟครับ
มานั่งในพักหนึ่งครับ เหมือนมาดูมันซิตกปลาเล่นเลย <laughs> ทำไมไม่เข้าเราครับผม โอ้หลุดแล้ว เย
อุ้ยเพิ่งเอาเงี้ยล็งนึง
ด มีไส้ด้วยว่ะแสดงว่าปลาอยู่ใกล้ๆเนาะ
อุ้ยเหรอจะฟังเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองดูพักหนึ่งก่อนนะครับผม ถ้าไม่ถ้าไม่หมานผมจะย้ายมาใกล้ๆมันนี่แหละ <laughs> โอเคครับ
เฮ้ย
เราชมกันต่อไป
เอาเงี้ยลงนึง
เข้าดีแล้วว่ะ สูตรใดก็เข้าด้วยนะ
มีข้าวโพดด้วย
เด้เงี้ยวะ บอไม่รู้มันมีอะไรเปลี่ยน หรือมันมีอยู่เนี่ยแต่ว่าอันละหาร้อยมันมีอะไรเปลี่ยนว่า โอ้กล้องดีว่ะ ไป เอาเนี่ยสองแต้มติดนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็ ประมาณเวลาประมาณบ่ายสองแล้วนะครับผมก็ยังเงียบอยู่นะครับผมตั้งแต่ช่วงเช้าที่เข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะนั่งยาวๆครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็จะนั่งอยู่ ซุ้มนี้นี่แหละนะครับ ก็รอดูครับพักนึงครับอีกสักพักนึงครับผมจะมีปลาเข้าไหมครับผมตอนเย็นครับโอเคครับผมรอดูครับ
โจจังละ
โอเคนะครับ ทุกคนก็ บ่ายสามครึ่งแล้วนะครับผม ก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับผมก็
นาก็กินมะม่วงครับ
ครับฝนก็ตกแล้วครับผม
พวกเราก็กินมะม่วงแล้วครับ
ครับกินมะม่วงครับโอเค นี่ครับฝนก็มาแล้วนะครับผมมาทุกทิศเลยนะครับ ก็ นั่งดูอีกหน่อยนะครับผม นั่งดูอีกหน่อยเผื่อโดนตัวนะครับผมก็ทั้งวันก็ได้ประมาณสองสามตัวนะครับผม
นะ
ไม่มีใครได้นะครับผมวันนี้ นับป่วนนับป่วนก็ได้
ได้ ได้ถึงโลไหมครับเมื่อวานครับ
เมื่อวานนี้เหนียวมดแดงได้อยู่ครับแต่ว่าปลาไปได้ครับ <laughs> ครับผม
ยังไงก็ค่อยว่ากันครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวนั่งสักครู่ครับผม
ได้บ่ได้บ่ว่าขอแค่บ่เหี่ยวสิ ต้องได้จักตัว
ยืดได้เนาะของแท้เนาะแน่
มันถึงน้ำเมื่อเป็นอย่างนั้นนะวะ ทำไมเจียว ถึงน้ำมันพังแล้วปะ
ถัง
เอา
ครับ เพื่อนๆครับฝนตกแล้วนะครับผมวันนี้ก็
นะครับ
ต้องมาหลบหุ่มกันนะครับ
หุ่มก็มีจำกัดนะครับพื้นที่จำกัด
เขาไม่เอื้อนมาห่มเขาเอื้อนมาล่มครับ แล้วก็มาหลบร่มกันนะครับผมหลบห่มกันแหละครับ นั่งนำหน่อยครับ
พื้นที่แห่งน้อยครับ
พื้นที่แห่งน้อยนะครับ
มึงน้องสองเรียนไม่ตัว
โอ้เชี่ย
อ่า
แล้วผม
เปียกกินแล้วล่ะ
แล้วก็จะ นั่งยังไงก็เปียกนะครับผมเราก็จะนั่งอย่างนี้นะครับ
นั่งในรถข้างในก็ต้องเปียกอยู่แล้วล่ะ เอาเม็ดไงเนี่ยวะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปิดกล้องก่อนนะครับผมไปไปอยากไปก็ไปเออไปไปไป
ออกก่อนออกออก เดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำครับให้มันอุ่นๆมาเลยครับ
ไปไป
ให้ทุกคนมันอุ่น จริงนะ
โดดเลย
โอเคครับผมก็ ฝนได้หยุดแล้วนะครับผมฝนไปหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ลุยต่อครับผม เวลาก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะครับผมก็ลุยต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ จนค่ำเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ ติดตามมันต่อครับ เราไม่ยอมแพ้ครับผม
เราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับ
ครับเรายอมแพ้แล้วครับ ย้อมหนีวะ ปั่นเงี้ยย้อมหนีวะ ก่อนอากาศเลยวะ ก่อนยังไงเลยมาย้อมเลยวะ ติดเดี๋ยวเล่นวะ เอาไปร่วมกัน แรงครับ
ก็ตายเจ้าบ้านเหรอ ไก่มันนั่นเด้อ
อืม
ไก่
เฮ้ยชนะเลยว่ะ
แปะนี่ วาย เอา
เอา
กินระดับเทพดิ กินเขาดังไหนหรอ
ไม่บอกนี่
มันมันก็ดึงลงไปเลย
โอเคครับผมก็ อีกหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับยังไม่แดกนะครับผมมี เด็กๆเพิ่มเข้ามาครับ สองคน
สมาชิกไหม
สมาชิกใหม่ครับสมาชิกใหม่
อ้วนครับ
มาก่อกวนครับมากวนมาตกปลา ก็ รอครับผมจนกว่า จะมืดเลยนะครับผมมืดแล้วค่อยกลับนะครับผม ก็รู้สึกว่าปลากำลังจะเข้านะครับ หรือรู้สึกหรือรู้สึกไปเองหรือเปล่าหรือจะงมงายหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าจะได้ตัวไซส์ใหญ่ๆให้ดูนะครับผมวันนี้ก็ ติดตาม ติดตามชมต่อไปครับ
วะ อันคิด ไม่เดี๋ยวไม่ได้ถอดมันนำบ่วะ บ่ได้ถอดแต่
บอกพี่แดกกาแฟกินด้วย ตามมึงกิน อ่า อ๋อต้องใส่เข้าสองใช่ปะ
ภาษาเจ้าบ้าน
โอ้โห ปวดขึ้นมาหา ตีแตกแล้วเต้นเต้นเต้น
ม่วงมันเดบะ
โอเคครับผมก็ฝนก็ลงมาอีกแล้วนะครับผมก็ต้องได้กลับนะครับผมก็เก็บเบ็ดเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตาม คลิปต่อไปนะครับผมว่าผมจะไปที่ไหนครับผม